วันนี้มาดูกันสักหนึ่งคลิปครับ เอาคลิปไหนดีเอ่ย เอาเป็นว่าผมอยากจะเสนอคลิปนี้ก็แล้วกัน เกี่ยวกับนักข่าวนะฮะ ช่องหนึ่งนะ ซึ่งผมก็สังเกตการมานานแล้วล่ะ แต่ว่า ไม่รู้จะพูดยังไงดี แต่ที่แน่ๆนะฮะ หลายคนก็ อาจจะติดนะฮะ หรือว่าวนอยู่กับ คำ คือพูดได้ น้ำไหลไฟดับอะนะ แต่ว่า แยกแยะไม่ออกไง นะ ผมถึงไม่ค่อยติดตามเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันไม่ได้การคิดวิเคราะห์เลยนะฮะ น่าจะเป็นคลิปนี้
มีการวิพากษ์วิจารณ์กันคือความมั่วของระบบการบริหารจัดการประเด็นที่2คือหลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมประชาชนนะครับในยุคพลเอกประยุทธ์ในสุดมันต้องอยู่ในวังวนของเรื่องแบบนี้คือพอรอความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจมาตรการทางเศรษฐกิจต่างๆแทนที่รัฐบาลจะให้วงเงิน 3,500 บาทให้กับประชาชนทุกคนไปเลยใครมีบัตรประชาชนได้หมดแล้วใครจะไม่ใช้สิทธิ์ก็เป็นเรื่องของเขาแต่ละคนว่ากันไปนะครับอย่างนั้นจะดีกว่าหรือไม่แทนที่จะใช้วิธีให้รอบแรก5ล้านให้ที่2 5ล้านแล้วประชาชนก็ต้องมาแห่กันกดโทรศัพท์กดกันยิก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 เรากับเป็นขอทานขอเงินจากรัฐบาลทั้งที่ทั้งหมดนี้มันเงินของประชาชนทั้งสิ้นนะครับดังนั้นที่เขาด่ากันเป็นประเด็นที่2คือตกลงพลเอกประยุทธ์อยู่ในวังวนแบบนี้ใช่ไหมเอาเงินประชาชนมาแจกประชาชนนะครับจะมองว่าทำเพื่อหาเสียงซื้อเสียงล่วงหน้าเพราะบังเอิญใกล้นายกอบจหรือเปล่าไม่ทราบแต่มันเป็นรูปแบบเดิมเหมือนช่วยเหลือคนจนช่วงโควิดที่ต้องไปเข้าคิวพิสูจน์ความจนรอบนี้เข้าคิวกดโทรศัพท์แล้วถ้าคนใช้โทรศัพท์ไม่คล่องคนแก่กดโทรศัพท์ไม่ชำนาญเขาถูกตัดสิทธิ์ไปทันทีเป็นธรรมอย่างนั้นหรือนะครับทำไมไม่ทำแบบที่เขาเรียกร้องกันคือทำเป็นสวัสดิการให้ไปเลยทุกคน 3,500 บาทแล้วก็ทุกคนหากไม่ใช้ก็ตัดสิทธิ์ของตัวเองกันไปนะครับ
อ่ะ อีกทีดิ
มีการวิพากษ์วิจารณ์กันคือความมั่วของระบบการบริหารจัดการประเด็นที่2คือหลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมประชาชนนะครับในยุคพลเอกประยุทธ์ในสุดมันต้องอยู่ในวังวนของเรื่องแบบนี้คือพอรอความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจมาตร
โอเค สต็อปก่อน คือ มันมีการนำเสนอแล้วมัน มีข้อเท็จจริงที่มันไม่ค่อยจะครบด้านครบมุมอะนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าบิดเบือนหรือยังไงดีนะครับ หรือบางทีแกก็อาจจะรู้แหละนะ แต่อยากจะชอบทำให้ข่าวมันเป็นกระแส หรือยังไงสักอย่าง แต่ผมเหมือนจะสรุปได้ว่ามันเหมือนการโจมตีมากกว่านะ เพราะผมดูหลายๆข่าวก็จะโจมตีรัฐบาลนะสำหรับช่องนี้นะครับ ซึ่งไม่ได้นำเสนอความจริงและความรอบด้านด้วยไง แต่ให้เห็นแต่ดำแต่ดำอย่างเดียวอะไรเงี้ย แล้วก็อ้างแต่ประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์ เฮ้ย เรื่องแบบนี้เขาเข้าที่ประชุมและมีการ นำเสนอและกลั่นกรองนะครับ ไม่ได้คิดคนเดียวด้วยนะฮะ เป็นทีมเศรษฐกิจครับ แล้วก็ช่วยกันคิดไง และด้วยของเฟส2เนี่ยที่มันมีปัญหา สังเกตไหม ทำไมเฟส1ไม่มีปัญหา แล้วก็มาแห่กันเดือดร้อนกับเฟส2 เข้าใจฮะ ว่าจำนวนยอดมันน้อยลงก็คือจากเดิมอะ10ล้านคนมาเป็น5ล้านคน ก็เพราะว่าเฟสแรกมันเป็นความนิยมไงฮะ แล้วมันได้ผลไง นะครับกว่าจะหมดนี่เป็นสัปดาห์นะที่ผมดูอ่ะ ตอนที่ผมตามอ่ะ3วันยังไม่หมดอ่ะ นะครับแล้วยังเหลือเป็นแบบทยอยลงมาเหลือจาก10เหลือ7อย่างเงี้ย ไวเหมือนกันนะ 2-3 วันนะเหลือ3นะฮะแล้วก็เหลือ1จนสุดท้ายอ่ะ ประมาณ 1.5 ล้านคนอ่ะที่ต้องรอรับรอบ2อะครับ เรียกว่า 1.5 ล้านคนที่สมัครแล้วไม่ได้ใช้สิทธิ์อ่ะนะครับ ไม่ได้ใช้สิทธิ์ใน14วันอันนี้พอเข้าใจอยู่ว่าเพราะว่าหาที่ซื้อไม่ค่อยได้กันนะเพราะว่าร้านค้าน่ะเพิ่งเริ่มทำการเข้าโครงการ ก็ไม่เยอะพอนะแต่พอมันเยอะพอเยอะพอเยอะพอปุ๊บเนี่ยกลุ่มที่ลงทะเบียนไป รอบแรกนะในเฟส1อ่ะก็ทยอยใช้กันบ้างแล้วล่ะนะครับก็มันใช้ตั้ง3เดือนไงเวลานะเพียงแต่ว่าร้านย่อยมันยังไม่ค่อยเกิดเท่านั้นเองซึ่งจริงๆแล้ว มันควรจะให้สมัครร้านค้าย่อยเนี่ยก่อนหน้านั้นแล้วสักประมาณ1 เดือน2 เดือนแต่ก็เข้าใจนะเพราะว่าจริงๆมันใช้รากฐานเดิมของการใช้ร้านเก่าของร้านไอ้ช็อป ชิมชอบใช้อ่ะนะครับ ชิมชอบใช้นะก็คือ ประชาชนรากหญ้าด้วยนะครับ ซึ่งหลังๆมานี้ให้กับหาบเร่แผงลอยและร้านค้าธรรมดาทั่วไปด้วยอีกไง ก็ ยิ่งสนุกกันใหญ่นะครับยิ่งมีกระแสตอบรับจากร้านค้าเยอะขึ้นเข้ามาอีก และคนที่ได้รับสิทธิ์ทั้ง10ล้านก็เริ่มกระจายใช้สอยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอีกนะฮะ ในช่วง10ล้านคนนี่แหละนะครับ เมื่อร้านเยอะนะครับ ใครๆก็ตั้งป้ายและใครๆก็ใช้เพราะว่าใช้ลดนะเรียกว่าลดครึ่งราคานั่นแหละนะฮะแคมเปญลดครึ่งราคา เฟสแรกอ่ะไม่หาทำ แต่ด้วยนโยบายนี้เรียกว่าโครงการสิมันเป็นโครงการระยะสั้นครับ นะฮะและรัฐบาลก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะมีการตอบรับที่ดีและมันจะเป็นการกระตุ้นที่ ได้ผลดีนะฮะได้ผลดีเกิดจากประชาชนได้ร่วมมือร่วมใจกันใช้ไง นะฮะพอผลตอบรับดีดีก็ เห็นว่า ยังมีกระแสตอบรับที่เข้าท่าก็เลยเปิดให้อีก5ล้านไงในเฟส2นะครับแล้วคนก็แห่กันเข้ามาซะเฉยเลย จนแบบล่มกันนะ สุดท้ายก็เป็นเรื่องดราม่ากัน เห็นไหมรอบแรกดันไม่รับ มาเห่อรับแย่งกันแล้วก็ มาแบบโอ้โหดราม่ากันเฟส2และก็เป็นข่าวนี้โดยนักข่าวก็ไม่ได้ให้ข้อมูลที่ตามจริงนะครับแล้วก็มาแจ้งว่าเอาแล้วทำไมไม่ให้ตั้งแต่แรกแล้วทำไมไม่ให้ทุกคนและทำไมไม่เอามาเป็นสวัสดิการทำไมเฮ้ยใครจะรู้ครับว่าอนาคต ใครจะชอบแบบนี้ และด้วยพื้นฐานของเงินของรัฐบาลไม่ได้มีได้ ไม่ได้ร่ำรวยอะพูดตรงๆนะครับ ลองฟังดีๆจะเจอข้อที่ขัดหูหลายเรื่องมากนะ
มีการวิพากษ์วิจารณ์กันคือความมั่วของระบบการ
นะเพราะคือการมั่วใช่ไหมการมั่วของระบบใช่ไหมทำไมไม่วางแผนก่อนทำไมไม่ก็ใครจะรู้ล่ะครับนั่นแหละคือคำตอบนะฮะ
จัดการประเด็นที่2คือหลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมประชาชนนะครับในยุคพลเอกประยุทธ์ในสุดมันต้องอยู่ในวังวนของเรื่องแบบนี้คือพอรอความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจมาตรการทางเศรษฐกิจต่างๆ
นั่นแหละทำไมวังวนล่ะแล้วทำไมต้องแจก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 นะก็มันเป็นการกระตุ้นระยะสั้น นะเพราะมันทำวิธีอื่นยังไม่ได้มันก็ต้องมีการเลียนแบบจากการก๊อปปี้จากต่างประเทศด้วยเช่นกันนั่นแหละนะฮะเพราะทุกคนก็ทำเลียนแบบกันนั่นแหละอะไรดีก็ว่ากันไปอะไรดีเราเห็นของเขาดีใช่ก็เอามาลองดู ถ้ามันดีนะก็ทำไงเยียวยาก็ให้ไปแล้วก็ไม่ได้กันทุกคน อะไรอีกอ่ะ บัตรคนจนก็ให้กันกับบางกลุ่มก็ไม่ให้ทุกคนนะแล้วก็ยังมาทวงอีกว่าอ้าว ก็มันไม่ได้ทุกคนไงแล้วคนที่ทำไม่เป็นล่ะหรือคนไม่มีมือถือล่ะเห็นไหม คนไม่มีมือถือคือไม่มีกำลังที่จะใช้ ไม่มีกำลังที่จะใช้จ่ายและกลุ่มนี้เขาไว้หลอกล่อคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนหรือมีเงินใช้จ่ายก็ให้เอาออกมาถลุงหน่อยเพื่ออุดหนุนคนที่ค้าขายธรรมดาธรรมดาน่ะรากหญ้าหรือพ่อค้าแม่ค้าธรรมดาให้มีเงินมีใช้จ่ายแล้วเงินก็จะหมุนไปหลายๆรอบ เข้าใจหรือยังเข้าใจหรือยังเข้าใจตรงจุดนี้ไหม นะฮะเพราะเดิมทีน่ะแจกเงินมาเขาก็ไปใช้กับกลุ่มนายทุนนะบิ๊กซีโลตัสอะไรก็ช่างเซเว่นนะแต่ พอเริ่มปรับตัวได้พอเริ่มเข้าใจก็ลงรากหญ้าเห็นไหมฮะ กลุ่มของโรงแรมก็มีก็ให้ชิมชอบใช้นั่นแหละให้อะไรไม่รู้แหละนะเพื่อให้ไปเที่ยวนั่นแหละเที่ยวด้วยกันเที่ยวร่วมกันอะไรนั่นแหละโครงการนั่นแหละก็อุดหนุนทางโรงแรมกันไป ก็ไม่ได้ให้ทุกคนเช่นกันอันนี้เข้าใจนะ
เอาเงินประชาชนมาแจกประชาชนนะครับ
ครับโอเคนี่อีกอ่ะจริงๆมีเยอะกว่านี้อีกลองไปฟังดูอีกรอบนะฮะแล้วจะเข้าใจว่าจะมีหลายรอบที่มันน่าคิดเอาเงินประชาชนมาแจกประชาชน จะเป็นเงินประชาชนก็ตามไม่เป็นเงินประชาชนหรือได้มาจากภาษีก็มันก็ภาษีคุณนั่นแหละที่เอามาสุดท้ายมันคือ รายได้ของรัฐบาลมันก็คือเงินของรัฐบาลและรัฐบาลก็จะจัดสรรอะไรก็ได้ให้เกิดประโยชน์ นะฮะแต่ไม่มีสิทธิ์มาอ้างว่าเป็นภาษีกูแต่มันมาจากมึงนั่นแหละโอเคนะ <laughs> แต่อำนาจคือใครใช้เอาเปรียบเทียบกันง่ายๆนะ อ่ะเนี่ยเงินกูเงินกูเงินกูแต่เมียเก็บเงินกูไหมล่ะ อ่ะเงินกูอ่ะเงินกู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 จะกูจะเอาออกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ถามจริง เงินเนี่ยให้เมียเก็บ มึงจะใช้เมื่อไหร่มึงต้องขอเมียเข้าใจหรือยังอ่ะ <laughs> เมียไม่อนุมัติก็ไม่ได้ใช้เข้าใจคำว่าเงินกูหรือยังอ่ะ เงินกูหรือเงินเมีย นะ เงินเมียหรือเงินกูกูทำงานงกงกกูได้เงินมากูให้เมียดูแลหมดนั่นแหละเงินกูพูดได้ว่าเงินกูมันอยู่ที่เมียแล้วเป็นเงินใคร เงินเมียโอเคนะฮะ ยังมีอะไรอีกไหมเนี่ย
คนแก่กดโทรศัพท์ไม่ชำนาญเขาถูก
คนเก่งไม่ชำนาญอะไรก็ช่างมันให้หลานทำหลานก็คงได้สิทธิ์ตัวเองแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องก็ได้ตามด้วยนั่นแหละใครไม่ได้ก็ให้คนอื่นทำให้นะญาติพี่น้องมีหรือเพื่อนมีอะไรมีหรือไม่งั้นก็สละสิทธิ์ไป มันอยู่ที่ว่าตัวเองมีความสามารถที่จะรับได้ไหมทำได้ไหมทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ นะฮะ ร้านคอมมีร้านมือถือมี นะฮะเขาก็รับจ้างทำให้ได้เหมือนกัน นะฮะส่วน ไม่มีความสามารถที่จะพอทำเพราะอะไรคุณอาจจะได้เบี้ยเลี้ยงแล้วก็ได้คุณอาจจะเป็นรายได้จากสวัสดิการบัตรคนจนหรือ อะไรนะเบี้ยเลี้ยงคนชราก็ได้แล้วนะคุณก็เป็นกลุ่มที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์นี้แล้วอ่ะแต่ ดูดีๆฟังดีๆและการรายงานข่าว ของ แต่ละคนนะฮะก็คัดกันเอาเองคิดกันเอาเองไม่ใช่ฟังปุ๊บก็ลื่นหูไปหมดแล้วก็ใช่ใช่ใช่ประยุทธ์มันเลวประยุทธ์มันไม่ดีมันอย่างนั้นอย่างนี้ นะฮะตามตรงผมก็ไม่ได้ชอบประยุทธ์นะปากก็ปากเสียแต่คุณอย่าเอาแค่ถูกใจคุณจงสร้างให้ตัวเองมีปัญญา และหวังว่าคลิปนี้คุณอาจจะไม่ถูกใจแต่ทำให้คุณคิดเป็นนะผมพอใจแล้วล่ะนะครับ ขอบคุณมากครับไม่ต้องถูกใจนะฮะเพราะยังไงคุณก็ไม่กดถูกใจไม่ต้องติดตามเพราะยังไงคุณกดอีกคุณดูคลิปผมคุณก็อาจจะถูกด่าอีก นะฮะขอบคุณมาก